นี่คือโลกเมื่อ สามร้อยสามสิบห้า ล้านปีก่อน โลกในตอนนั้นมันมีมหาทวีปเพียงแห่งเดียวคือแพนเจีย และเมื่อเวลาผ่านมานานขึ้น โลกของเราก็ได้เกิดทวีปใหม่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชีย อเมริกา แอฟริกา ทำให้เรานั้นได้รู้ว่า โลกของเรานั้นมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเวลาผ่านไป บางส่วนของทวีปก็เกิดการชนกัน หรือบางส่วนก็เกิดการแยกออกจากกัน เราไปดูกันเลยว่า โลกต่อจากนี้จะมีสภาพเป็นอย่างไร หนึ่งร้อย ปีนับจากนี้ มนุษย์ยังคงปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เรื่อยๆ ทำให้โลกร้อนและมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น ระดับน้ำในมหาสมุทรสูงขึ้น และแน่นอน ด้วยระดับน้ำในมหาสมุทรที่สูงขึ้น ทำให้หมู่เกาะหลายหมู่เกาะ อย่างเช่นหมู่เกาะบาฮามาส หายไปอย่างสิ้นเชิง สองร้อย ปีนับจากนี้ ประชากรในโลกจะเพิ่มมากขึ้นถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านคน อากาศที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆจากสภาวะเรือนกระจก และประชากรที่หนาแน่นขึ้น ด้วยเพราะเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้คนมีอายุที่ยืนขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว เชื้อเพลิงฟอสซิล น้ำมันและก๊าซสำรอง มันได้หายไปหมดแล้ว และทวีปต่างๆ ก็ยังได้เคลื่อนที่ห่างออกจากกัน ห่างไปจากเดิมถึง ห้า เมตรเลยทีเดียว หนึ่งพัน ปีนับจากนี้ ด้วยอาหารที่มีคุณภาพที่มนุษย์ได้รับประทานเข้าไป ทำให้ความสูงของมนุษย์โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร และยังมีเทคโนโลยีต่างๆ ในการแก้ไขปัญหา ในตอนนี้ชีวิตของมนุษย์เราสะดวกสบายขึ้นมาก เพราะมีหุ่นยนต์ทำงานแทน แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว ระดับน้ำในมหาสมุทรก็ยังเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้หมู่เกาะหลายหมู่เกาะได้จมลงไปในมหาสมุทร และยังมีอีกหลายประเทศที่ลงไปอยู่ในมหาสมุทร รวมไปถึงไทยที่จมลงไปแล้วบางส่วน อีก ห้าพัน ปีต่อมา มนุษยชาติพร้อมที่จะเปิดแคปซูลกาลเวลา มันเป็นห้องที่ปิดสนิทที่อยู่ในรัฐจอร์เจียในสหรัฐอเมริกา มันถูกสร้างขึ้นในสมัยปี สองห้าสี่ศูนย์ และในนั้นยังเต็มไปด้วยหนังสือเสียงบันทึกของคนดัง และนอกจากพวกนี้แล้ว ก็ยังมีเทคโนโลยีต่างๆ ในสมัยนั้นด้วย เช่น วิทยุ เครื่องปิ้งขนมปัง และอีกหลายๆอย่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีนับจากนี้ โลกของเราได้เปลี่ยนไปมาก แม้แต่ทะเลทรายซาฮาราก็ได้กลายเป็นป่าเขตร้อนชื้น เพราะฝนที่ตกติดต่อกันนานหลายปี ได้เปลี่ยนทะเลทรายอันแห้งแล้งให้กลายเป็นป่าทึบได้ อีก สามหมื่น ปีต่อมา ในช่วงเวลานี้ ยานสำรวจอวกาศ วอยเจอร์ หนึ่ง ก็ได้เดินทางออกจากระบบสุริยะจักรวาลได้แล้ว ห้าหมื่น ปีต่อมา อากาศของโลกนั้นจะเปลี่ยนไป อุณหภูมิของโลกเริ่มลดลง และโลกได้เริ่มเข้าสู่ยุคน้ำแข็งใหม่ หนึ่งแสนปีนับจากนี้ ดาวไตนิสเมเจลิส หนึ่งในดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ได้เกิดระเบิดขึ้น ด้วยแรงมหาศาลการระเบิดของซูเปอร์โนวานี้ จะรุนแรงมากจนทำให้มองเห็นได้จากโลก แม้จะเป็นตอนกลางวัน ส่วนตอนกลางคืนก็จะสว่างมากขึ้น เพราะมีแสงสว่างเกิดขึ้นใหม่บนท้องฟ้า นอกจากเหตุการณ์นี้แล้ว ยังมีสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นกับโลกอีกคือ ภูเขาไฟส่วนใหญ่บนโลก จะเริ่มปะทุไปทั่วทุกหนแห่ง ทำให้เมฆดำหนาทึบจากการปะทุลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ทำให้มันไปบดบังแสงและรังสีจากดวงอาทิตย์ไม่ให้ส่องลงไปสู่พื้นดิน ทำให้อุณหภูมิบนโลกลดลงไปอีก และโลกก็ได้เข้าสู่ยุคน้ำแข็งอย่างเต็มตัว ถ้าใครชอบคลิปนี้ของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ